คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ 11 มีประเด็นขับเคลื่อนงานเพื่อการสารงานเสริมพลัง 4 ประเด็นหลักๆ 1. ประเด็นวัยทำงานกับความมั่นคงทางอาหาร อธิปไตยทางอาหาร 2. ประเด็นสาธารณสุขทางทะเลกับการจัดการขยะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ 3. ประเด็นเด็กและเยาวชน โรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ 4. ประเด็นผู้สูงอายุกับพฤฒพลัง เสริมสร้างคุณค่าของผู้สูงอายุ ในปี 2563 วิกฤตการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบและการแพร่ระบาดในครั้งนี้ด้วย ในพื้นที่ภาคใต้เขตพื้นที่ 11 ก็ได้รับผลกระทบที่มีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่ทั้ง 7 จังหวัด ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ พังงา นครศรีธรรมราช ชุมพร และระนอง ซึ่งปริมาณจำนวนคนติดเชื้อแตกต่างกัน แต่ในส่วนพื้นที่ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวและมีการจ้างงานสูง จะมีอัตราการเลิกจ้างงาน หรือผู้ประกอบการหยุดกิจการ ทำให้คนต่างจังหวัดกลับบ้านหรือคืนถิ่นจำนวนมาก ทำให้ความปลอดภัยด้านต่างๆเป็นสิ่งที่สำคัญ กขป.จึงได้จัดเวทีร่วมสร้างพื้นที่ปลอดภัย ค้นหาความโดดเด่น และการอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย เปิดภาพและเสียงแต่ละเวที
เรื่องของพื้นที่ปลอดภัยนั้นเนี่ยนะคะเรา มีแนวคิดในสิ่งที่ว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์การระบาดของโรคเนี่ยเราจะเห็นว่าในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ต่างๆเนี่ยที่เป็นพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคแล้วก็พอเวลาที่เราพูดถึงนะคะโดยเฉพาะทางสื่อของ ทางด้านประเทศพอเวลาพูดถึงพื้นที่นะคะเราก็จะเห็นพื้นที่สีแดงนะคะเต็มพื้นที่ประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเอ๊ะทั้งประเทศเนี่ยนะคะพวกเราทำงานกันมากมายนะคะแล้วก็ร่วมกันในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคกันอย่างเต็มที่ พื้นที่ทั้งหมดของเราเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงหรือเปล่านะคะเรายังมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยนะคะซึ่งถ้าเราพูดว่าเราจะใช้พื้นที่คำว่าพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเราจะร่วมกันสร้างพื้นที่ ปลอดภัยให้เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็โดยที่เราจะใช้ในเชิงสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งเราคุ้นเคยกันในเรื่องของ สีเหลือง สีแดง สีเขียวนะคะ ถ้าเราพูดว่าถ้าเราจะสร้างพื้นที่สีเขียวเนี่ยนะคะ ให้รุกคืบนะคะ ไปลุกคืบเข้าไปกินพื้นที่สีแดง แล้วก็ทำให้ประเทศของเรานั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นประเทศเป็นพื้นที่ปลอดภัย โดยที่เป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยเราจะทำกันยังไง เรามองว่าเราเริ่มต้นกันจากพื้นที่เล็กๆของเรานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็มีพื้นที่เล็กๆในพื้นที่ของเขต 11 ของเราเนี่ยหลายๆพื้นที่ที่มีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความตั้งใจในการที่จะทำให้พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ปลอดภัย สถานการณ์ของประเทศไทยนั้นเนี่ยนะคะ ถามว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ มันเกิดจากมันต้องบอกว่ามันเกิดจากการทำงานของพวกเราทุกๆคน
ครับ
เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของคนไทยทุกๆคนในการที่จะทำให้พื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัย นะคะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยนะคะเราถามว่าไอ้คำว่า เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย
ครับ
นะคะ เราบอกว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยนั้นเนี่ยนะคะ แล้วก็เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ในสถานการณ์ที่คุณอานนท์ได้เล่าตะกี้นี้นะคะ ที่คุณหมอทวีสินได้ ประกาศให้กับพวกเราประชาชนชาวไทยได้รับทราบนั้นเนี่ยเป็นสถานการณ์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะความโชคดี ไม่ใช่เพราะความฟลุกที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่มันเป็นเพราะฝีมือ
อืมครับ
มันเป็นเพราะฝีมือของพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นความยั่งยืนของพวกเรานี่ก็คือว่าถ้าเรามองว่าเราจะมีพื้นที่ปลอดภัย
ครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่จะปลอดภัยนะคะ ประเทศไทยจะปลอดภัยได้หมายความถึงว่าทุกจังหวัดเป็นจังหวัดปลอดภัย แต่ละจังหวัดจะเป็นจังหวัดที่ปลอดภัยได้ ก็หมายความว่าทุกอำเภอปลอดภัย แต่ละอำเภอจะปลอดภัยได้ก็คือทุกตำบลปลอดภัย ทุกตำบลปลอดภัยก็คือทุกหมู่บ้านปลอดภัย
ครับ
ทุกหมู่บ้านปลอดภัยก็คือทุก ครัวเรือนก็ต้องปลอดภัยคำว่าปลอดภัยคงไม่ได้หมายเพียงแค่ว่าเราปลอดโรคไม่มีคนป่วย ตามที่พูดคุยกันเพียงเท่านั้นเองนะคะ เรามองว่า ในพื้นที่ปลอดภัยนอกจากการที่จะเป็นพื้นที่ปลอดโรคแล้วเนี่ย ผู้คนเนี่ยต้องอยู่ต้องกินต้องทำมาหากิน และในวิถีชีวิตเนี่ยนะคะที่เราพูดว่าโควิดจะอยู่กับเราอีกนาน เราจะทำมาหากินอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ ในพื้นที่ อำเภอชะอวดนะคะ ในพื้นที่ตำบลชะอวด ในพื้นที่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ของเราเป็นเกษตรกร เพราะฉะนั้นเกษตรกรของเราเนี่ยพื้นที่เราปลูกหลายอย่างนะคะ ปลูกพริก ปลูกฟักทอง ปลูกหลายอย่าง เพราะฉะนั้น จากอาชีพเกษตรเนี่ยเราจะทำยังไงให้ในเรื่องของการทำอาชีพเกษตรของเราเนี่ยยังทำมาค้าขายได้ แล้วก็ยังทำมาค้าขายที่ปลอดภัย ทำให้เราสามารถที่จะเลี้ยงชีพของเราได้ ในสถานการณ์ที่เราพยายามจะให้ปลอดโรคนะคะ
การจัดเวที Side Event เป็นการรวมรูปธรรม การสานพลังทั้ง 4 ประเด็น และมีการผลิตงานสื่อสารเพื่อการเผยแพร่
พังงาแห่งความสุขไม่ใช่สุขเฉพาะที่นี่ทุกจังหวัดก็มีสุขสู่เมืองแห่งความสุขได้ถ้าเราทำได้ ทำมาตั้งกี่ปีได้อยู่แบบนี้ตลอด
ตรีมูลสารนะคะเป็น เลขานะคะในส่วนของคณะกรรมการ ขับเคลื่อนสมัชชาสุขภาพของจังหวัดพังงานะคะก็วันนี้ก็ ท่านเลขาตัวจริงวันนี้ก็รับหน้าที่เป็นผู้แทนนะคะในส่วนของ สมัชชานะคะก็ ท่านอาจารย์หมอบอกว่า10เรื่องนะคะก็10เรื่องภายใต้ที่10เรื่องที่ท่านอาจารย์บอกก็คือว่าพวกเราขับเคลื่อนภายใต้10ยุทธศาสตร์สู่เมืองแห่งความสุขนะคะซึ่ง แต่ละประเด็นนะคะก็จะมีในเรื่องของการขับเคลื่อนที่มีมติสมัชชานะคะอยู่ในเนื้อทั้ง10ยุทธศาสตร์นะคะเช่นยุทธศาสตร์ การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะคะยุทธศาสตร์ที่2ว่าด้วยเรื่องของ การจัดการในเรื่องของที่ดินที่ นะคะอันที่3ก็คือในเรื่องของการจัดการ ชุมชนอันที่4ว่าด้วยเรื่องของการศึกษานะคะอันที่5ว่าด้วยเรื่องของการจัดการภัยพิบัติแล้วก็ในเรื่องวิถีวัฒนธรรมนะคะในเรื่องของด้านสังคมก็คือในเรื่องของระบบสวัสดิการชุมชนนะคะอันที่8ก็คือในเรื่องของระบบสุขภาพและอันที่9ก็คือในเรื่องของ การเมืองภาคเมืองแล้วก็ยุทธศาสตร์ที่10นะคะว่าเราไม่บอกว่ายาเสพติดนะคะแต่เราบอกว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนสีขาวนะคะก็คือขับเคลื่อนภายใต้10ยุทธศาสตร์ซึ่งแต่ละยุทธศาสตร์ก็จะ จับแต่ละเรื่องแต่ละปีมาทำนะคะเช่นสมัชชาปีนี้นะคะจะเคลื่อนในส่วนของประเด็นเด็กและเยาวชนนะคะซึ่งปีที่ผ่านมาก็ทำในเรื่องของยุทธศาสตร์ที่3ว่าด้วยเรื่องของการทำในเรื่องของบ้านมั่นคงนะคะก็เคลื่อนในเรื่องของมตินะคะก็ใช้10ยุทธศาสตร์นะคะแล้วก็ใช้เครื่องมือของสมัชชาสุขภาพนำ10ยุทธศาสตร์นี้ไปทำในแต่ละปีนะคะแล้วก็เป็นมติของ ที่จังหวัดนะคะโดยแต่ละมติก็คือว่าการได้มาซึ่งมติแต่ละมติก็จะผ่านในส่วนของวงคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วมจังหวัดพังงาว่าปีนี้เราจะใช้มติใดเป็นตัวเคลื่อนนะคะเพื่อที่จะบอกว่าถ้าปีนี้เราพร้อมที่จะทำเรื่องนี้เราก็จะเคลื่อนเรื่องนี้ร่วมกัน